ผมกลับมาจากเรียนต่อต่างประเทศ พอลงจากเครื่องบิน ก็ถูกชายชุดดำ100คนลักพาตัวไปที่โรงแรม แล้วก็ถูกมอมเหล้า ถูกมัดมือไว้กับหัวเตียงด้วยอะไรก็ไม่รู้ ท่ามกลางแสงสลัว ผมเห็นใบหน้าที่เลือนรางของผู้หญิงคนหนึ่ง พร้อมกับเสียงกระซิบอันอ่อนโยนที่แฝงไปด้วยอันตรายข้างหู เด็กดี เรียกว่าพี่สาวสิ กลิ่นน้ำนมหอมจัง พี่สาวชอบนะ เห่อเห่อวันนั้นผมถูกปลุกด้วยเสียงคนจากโทรศัพท์ อาการปวดหัวจากฤทธิ์เมาค้างทำให้ผมพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด มีอะไรก็รีบพูดมา อย่ามารบกวนเวลานอนของคุณชายอย่างฉัน เมื่อได้ยินดังนั้น เสียงคำรามอย่างไม่พอใจของเพื่อนก็ดังขึ้นในโทรศัพท์ทันที คุณชายฉูนายมันแย่มาก เมื่อวานกลับมาแล้วไม่บอกเพื่อนฝูงสักคำ นายแอบหนีไปคนเดียว แล้วงานเลี้ยงต้อนรับที่นัดกันไว้ล่ะ พอกลับมาก็ดูถูกพวกพี่น้องแล้วใช่ไหม พูดบ้าอะไรคุณชายอย่างฉันเป็นคนแบบนั้นเหรอ ผมพลิกตัวอย่างมึนงง ทันใดนั้นร่างกายก็ชะงักมีบางอย่างผิดปกติ พอได้สติ ผมก็เข้าใจในทันที ว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผมลุกพรวดขึ้นนั่ง กวาดสายตามองไปรอบห้องที่ไม่คุ้นเคยโรงแรม มาอยู่ที่โรงแรมได้ยังไง ฉันไม่ได้อยู่ที่สนามบินเหรอ แย่แล้วมาจนภาพตัด เรื่องเมื่อคืนนี้ทำไมฉันจำอะไรไม่ได้เลย ผมขยี้ผมอย่างหงุดหงิดแล้วสบถออกมาว่าให้ตายสิ คุณชายอย่างฉันโดนเล่นซะแล้ว เฉิงฟางตะลึงไปครู่หนึ่งคุณชายฉูนายไม่ได้กลับบ้านเหรอ ฉันอยู่ที่ไหนนะเหรอฉันจะไปรู้ได้ไง เดี๋ยวส่ง location ไปให้นายหาทางมาเองแล้วกัน ผมวางสายแล้วกำลังจะลุกจากเตียง ทันใดนั้นก็ตระหนักถึงบางสิ่ง สีหน้าของผมเปลี่ยนไป รีบคว้าผ้าห่มมาพันตัวแล้วกระโดดลงจากเตียง มองหาบนพื้นทำไมไม่มีเจ้านั่นล่ะ แย่แล้วจะไม่ได้เป็นพ่อคนโดยไม่รู้ตัวใช่ไหมก๊อกก๊อก1 ชั่วโมงต่อมาเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตู ผมที่นุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่ก็ไปเปิดประตู ยังไม่ทันได้เอ่ยปาก ผู้ชายข้างนอกก็พุ่งเข้ามาใครกัน ผู้หญิงคนไหน ที่กล้าดี ดึงคุณชายฉู่ผู้รักนวลสงวนตัวของเราลงมาจากแท่นบูชา เมื่อมองดูเสื้อผ้าที่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆบนพื้น เฉิงฟาง ก็ถึงกับอ้าปากค้าง ให้ตายสิโคตรเดือดเลย เขาเหลือบมอง รอยรักที่คอของผม และรอยแดงชัดเจนที่ข้อมือ เฉิงฟางก็พูดเสริมพร้อมกับทำเสียงจีจะเล่นกันได้ถึงพริกถึงขิงจริง หาหะหน้าผมเดี๋ยวแดงเดี๋ยวซีด คนหนีไปแล้วหนีไปแล้ว เฉิงฟางตกใจจนตาเบิกกว้างทำดีไม่เอาหน้า วีรสตรีชัดๆ และผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงเห็นชัดไหม จะไม่ได้ผมทำหน้าเครียดมองเขาอย่างจริงจัง นายไปขอดูกล้องวงจรปิดของโรงแรมเดี๋ยวนี้ ต้องลากผู้หญิงคนนั้นออกมาให้ได้ ไม่เห็นต้องจริงจังขนาดนั้นเลย เฉิงฟางไม่ใส่ใจ เรื่องแบบนี้เขาเห็นมาเยอะแล้ว ใครจะเล่นใครก็เหมือนกัน อีกอย่างผู้ชายอย่างเราก็ไม่เสียเปรียบอยู่แล้ว พูดบ้าอะไรผมตะคอก ทันใดนั้นผมก็พูดเสียงเข้มว่าอาจจะมีทายาทได้นะ ความรู้พื้นฐานที่สุดผมก็ยังพอมีอยู่ ต้มตุ๋นนี่หว่าให้ตายสิ คุณชายฉูนี่มันมีแผนการร้าย พอเฉิงฟางได้ยินก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดาแล้ว เรื่องทั้งหมดที่ขัดต่อสามัญสำนึกคือแผนการร้าย ถ้าหากวันไหน ตระกูลฉูมีลูกนอกสมรสโผล่มา ด้วยความคิดที่เก่าคร่ำครึของคุณปู่ชู มีหวังได้โดนตีขาหักแน่ กล้องวงจรปิดในโรงแรมถูกใครบางคนแก้ไขไปแล้ว ร่องรอยของผู้หญิงคนนั้นถูกลบไปหมด ไม่สามารถหารอยอะไรได้เลย ผมขมวดคิ้วกัดฟันพูดว่าไม่ว่าจะเป็นใคร คุณชายอย่างฉันจะลากตัวหล่อนออกมาให้ได้ เรื่องนี้เก็บเป็นความลับด้วย เข้าใจและวางใจได้ เฉิงฟางพยักหน้าอย่างหนักแน่น พอส่งผมกลับถึงบ้าน เขาก็รีบหยิบมือถือออกมาทันที ในกลุ่มแชทเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว แบ่งปันความลับสุดยอดนี้ เก็บเป็นความลับนะใครเอาไปพูดต่อขอให้เป็นลูกหมา พ่อครับแม่ครับผมกลับมาแล้วณคฤหาสน์ส่วนตัวที่เรียบง่ายและหรูหรา พอผมก้าวเข้าประตูไปก็แสดงความกระตือรือร้นอย่างมาก เมื่อเงยหน้ามอง ก็เห็นบนโซฟาหนังสีดำ มีชายในชุดสูทภูมิฐานนั่งอยู่ ไม่ไกลกันนั้นยังมีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ ผมยาวลอนสีเขียวเหมือนสาหร่าย ถูกปล่อยสยายไว้ด้านหลังอย่างสบายๆ เครื่องหน้าโดดเด่นงดงามจับตา ผมตะลึงไปครู่หนึ่ง ผู้ชายคนนั้นคือพ่อของผม แต่ผู้หญิงคนนั้นดูไม่คุ้นตา แต่ก็ให้ความรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด ฉูอี้ชุนมองลูกชายคนเล็กตรงหน้า ในแววตาที่เคร่งขรึมและจริงจังนั้น ก็มีความกังวลฉายออกมาเล็กน้อย คุณหลิวอย่าถือสาเลยนะครับ นี่ลูกชายคนเล็กของผม เพิ่งกลับจากต่างประเทศไม่มีมารยาทเลย หลิวโม่เยียนมองมาที่ผม บนใบหน้าที่ขาวสะอาดหล่อเหลา เปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายของความเยาว์วัยที่สดใสราวกับแสงตะวัน มุมปากของเธอยกขึ้นเป็นรอยยิ้มที่มีความหมายลึกซึ้ง ไม่เจอกัน3 ปีโตขึ้นนะ แต่กลิ่นบนตัวยังไม่เปลี่ยนไปเลยนะ ยังคงเป็นกลิ่นน้ำนมอ่อนๆ นั่น ฉันชอบพ่อครับ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเหรอครับ หลังจากหลิวเมื่อเย็นกลับไป ผมก็อดไม่ได้ที่จะถามด้วยความอยากรู้ ลูกสาวของหลิวจิงชวนแห่งกลุ่มบริษัทหลิวหลิวจิงชวนเหรอ ผมลองค้นหาในหัวเกี่ยวกับเมืองอวินเฉิง ข่าวใหญ่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขาเสียชีวิตไปเมื่อ3 ปีก่อนไม่ใช่เหรอครับ ชูอี้ชุนหรี่ตาลงเล็กน้อย ก็เพราะหลิวจิงชวนตายไปแล้ว หลังจากที่หลิวเมื่อเย็นรับช่วงต่อกลุ่มบริษัทหลิว กิจการของตระกูลหลิวไม่เพียงแต่ไม่ตกต่ำลง กลับยังเติบโตขึ้นเกือบเท่าตัวภายใน3 ปี นี่แหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ผมมองชูอี้ชุน เธอมาหาพ่อทำไมเหรอครับ อีก3 วันตระกูลหลิวจะจัดงานเลี้ยงการกุศล เธอมาส่งบัตรเชิญ ในนามของการส่งบัตรเชิญ แต่ความหมายที่แท้จริงคือมีความตั้งใจที่จะร่วมมือกับตระกูลชู ผมเกิดมาในตระกูลนักธุรกิจ จะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ได้อย่างไร ชูอี้ชุนยกถ้วยชาขึ้นจิบ และพูดช้าๆว่างานเลี้ยงการกุศลในอีก3 วัน แกไปกับพ่อด้วย ถึงตอนนั้นในงานจะต้องมีคุณหนูตระกูลดังมากมาย ดูว่ามีใครถูกใจบ้างไหม รีบแต่งงานเพื่อสร้างพันธมิตรซะ พอได้ยินผมก็ของขึ้นทันที พี่ใหญ่กับพี่สาวยังไม่แต่งงานเลย ยังไงก็ไม่ถึงตาผมหรอก ผมเพิ่งจะ20เองนะ ชีวิตอันงดงามเพิ่งจะเริ่มต้น จะให้การแต่งงานคลุมถุงชนมาฉุดรั้งชีวิตของผมได้ยังไง ชูอี้ชุนวางถ้วยชาลง สีหน้าเรียบเฉยพี่ใหญ่ของแกเก่งเรื่องการจัดการ8 ปีก่อนก็เรียนจบปริญญาตรี2 ใบจากต่างประเทศแล้ว ส่วนพี่สาวของแกก็จบปริญญาเอกด้านการเงิน บริหารการเงินของบริษัทอยู่ แล้วหลายปีที่แกอยู่ต่างประเทศมีความสำเร็จอะไรบ้าง ผมรู้สึกละอายใจเล็กน้อย ผมไม่สนใจเรื่องของบริษัท แต่พ่อจะมาบังคับให้ผมแต่งงานคลุมถุงชน เพื่อเสริมสร้างสถานะของตระกูลชูในเมืองอวินเฉิงไม่ได้ ผมไม่ยอม สีหน้าของชูอี้ชุนเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม น้ำเสียงไม่ยอมให้ปฏิเสธ นี่คือเส้นทางที่แกต้องเดิน ไม่ใช่เรื่องที่แกจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยได้ การพูดคุยในวันแรกจบลงอย่างไม่ราบรื่น พอกลับมาถึงห้อง โทรศัพท์ของผมก็ดังขึ้นเป็นรูปภาพ ในรูปเป็นผู้หญิงคนหนึ่งหันหลังให้กล้อง ชุดเดรสยาวสีดำขับเน้นรูปร่าง แต่ไม่เห็นหน้าตา ข้างๆกันคือผู้ชายคนหนึ่ง ที่ลืมตาปรือๆอย่างเคลิบเคลิ้ม ผมหยุดหายใจไปชั่วขณะ คือผู้หญิงคนนั้น เรื่องเมื่อคืนถูกอัดวิดีโอไว้ จากนั้นก็มีข้อความอีก 2-3 บรรทัดส่งเข้ามาในมือถือ อยากได้วิดีโอไหม10 ล้านหยวนหรือไม่ก็คืนนี้ที่ห้อง VIP ชั้นบนสุดของ Private Club นายคงเข้าใจนะข่มขู่ฉันเหรอ กล้าดียังไงมาต้มตุ๋นคุณชายอย่างฉันคิดจะตายหรือไง ผมกัดฟันเปลี่ยนเสื้อผ้า ขับรถซุปเปอร์คาร์สีดำออกจากโรงรถใต้ดิน แล้วออกจากบ้านไปด้วยความโมโห ฉันอยากจะเห็นนัก ว่าเป็นไอ้สารเลวหน้าโง่ที่ไหน ที่กล้ามาวางแผนเล่นงานฉัน ฮัลโหล เฉิงฟาง เรียกคนมาสัก 2-3 คนไปรอฉันที่ชั้นล่างของ Private Club ผู้หญิงเมื่อคืนติดต่อฉันมาแล้ว ผมกำพวงมาลัยรถซุปเปอร์คาร์ไว้แน่น พยายามควบคุมความร้อนรนในใจ บนถนนข้างหน้ามีสัญญาณไฟแดง ผมเพิ่งจะเหยียบเบรก ทันใดนั้นรถซุปเปอร์คาร์ก็สั่นอย่างรุนแรง ชนจนก้นผมลอยขึ้นจากเบาะ และหัวก็เกือบจะกระแทกกับกระจกหน้าเพราะแรงเฉื่อย ให้ตายสิขับช้าขนาดนี้ยังจะมาชนท้ายได้อีก รีบไปเกิดใหม่หรือไง ขอโทษครับ ขอโทษ เมื่อกี้เผลอไปหน่อย อย่าโกรธเลยนะครับผมเพิ่งจะลงจากรถอย่างหัวเสีย ก็มีชายวัย40กว่าคนหนึ่งวิ่งมาจากข้างหลัง ดูเหมือนจะหัวล้านนิดหน่อย เขาโค้งคำนับขอโทษไม่หยุด ทำเอาความโกรธของผมที่จะระเบิดออกมาต้องชะงักไป เพราะรู้สึกเกรงใจขึ้นมาขับรถเป็นไหม ผมตะคอก แล้วเดินไปด้านหลังรถเพื่อดูรถซุปเปอร์คาร์ ท้ายรถถูกชนจนเสียรูปไปแล้ว ด้านหลังเป็นรถโรลรอยสีดำ หน้ารถโรลรอยก็บุบไปเล็กน้อย แต่รถรุ่นท็อปก็คือรุ่นท็อป สภาพดีกว่ารถซุปเปอร์คาร์ของผมหน่อย ผมยังรีบที่จะไปหาผู้หญิงคนนั้นจากเมื่อคืน ไม่มีอารมณ์มาจัดการเรื่องบ้าๆพวกนี้ จะเคลียร์กับบริษัทประกันหรือจะไกล่เกลี่ยกันเองรีบๆหน่อย ถ้าทำให้ธุระสำคัญของคุณชายอย่างฉันต้องเสียเวลาพวกนายชดใช้ไหวเหรอ รอสักครู่นะครับผมขอถามก่อน คนขับรถเดินไปที่หน้าต่างหลังของรถโรลรอย ดูเหมือนจะไปขอความเห็นจากคนที่อยู่ในรถ จากนั้นประตูรถโรลรอยก็เปิดออก มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากข้างใน ผมเงยหน้ามอง ก็จำได้ในทันที ว่าเธอคือคนนั้น หลิวโม่เยียนที่มาส่งบัตรเชิญให้ตระกูลฉูด้วยตัวเอง เมื่อตอนเช้าผมไม่ได้มองให้ดี แค่รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ดูไร้กาจไปหน่อยผมไม่ชอบ ตอนนี้พอได้มองดูดีๆ ผู้หญิงคนนี้หน้าตาสวยมากจริงๆ ผมลอนสีน้ำตาลถูกปล่อยสยายไว้ด้านหลังอย่างสบายๆ เครื่องหน้าสวยคมโดดเด่น ชุดเสื้อแขนยาวและกางเกงขายาวสีดำเข้ารูป ดูคล่องแคล่วและเป็นตัวของตัวเอง ออร่าของผู้มีอำนาจ ทำให้ทั้งตัวเธอดูมีเสน่ห์แบบดิบเถื่อน และมีแรงดึงดูดอย่างมาก ไกล่เกลี่ยกันเองหลิวโม่เยียนเหลือบมองสภาพรถ สีหน้าเรียบเฉย เหมือนกับว่าจำตัวตนของผมไม่ได้เลย ความเสียหายทั้งหมดฉันรับผิดชอบเอง คุณมีข้อเรียกร้องอะไรอีกไหมไม่มีแล้ว ผมเปิดประตูรถหยิบมือถือออกมาดูเหมือนจะรีบร้อน ซ่อมเสร็จแล้วให้ส่งไปที่จินเหอวาน จินเหอวานเหรอเมื่อเห็นว่าผมจะไป หลิวโม่เยียนก็เอ่ยถามขึ้นทันที คุณคือลูกชายคนเล็กของตระกูลฉู ชูหนานคุณหลิวความจำดีจังนะครับ ผมฝืนยิ้มออกมา ยังไงซะเธอก็เป็นคนมีหน้ามีตาในเมืองอวินเฉิง ในอนาคต ก็อาจจะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจของตระกูลฉู ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรผมก็ไม่ควรจะเสียมารยาทเกินไป รถชนเป็นเรื่องเล็ก แต่ผมไม่อาจล่วงเกินผู้หญิงคนนี้ได้ ผมมีธุระขอตัวก่อนนะครับ เรื่องซ่อมรถก็รบกวนคุณด้วยแล้วกัน แถวนี้เรียกแท็กซี่ยาก คุณจะไปไหน เพื่อเป็นการขอโทษ ฉันไปส่งคุณได้ผมกวาดสายตามองไปรอบ หาหะ แล้วก็ก้มลงมองนาฬิกาบนข้อมือ ยังพอมีเวลาก่อนจะถึงตอนกลางคืน น่าจะยังทันอยู่ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนมารับก็ได้ ยังไม่ทันที่ผมจะหยิบมือถือโทรหาเฉิงฟาง รถเบลลี่คันหนึ่งก็ขับเข้ามาอย่างรวดเร็วจากที่ไม่ไกลนัก จากนั้นก็เห็นคนขับรีบลงจากรถ เปิดประตูรถอย่างนอบน้อม ท่านประธานหลิวหลิวโม่เยียนมองมาที่ผม แล้วพยักพเยิดหน้าเล็กน้อย ขึ้นรถสิฉันไปส่ง ผมลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ถึงจะสงสัยอยู่บ้าง ว่าทำไมรถคันนี้ถึงมาเร็วนัก แต่ก็รู้สึกว่าถ้าปฏิเสธอีกคงจะดูไม่ดี จึงตามหลิวโม่เยียนขึ้นรถไป เมื่อได้กลิ่นน้ำนมอ่อนๆจากข้างกาย มุมปากของหลิวโม่เยียนปรากฏรอยยิ้มจาง หาหะ วันนี้ผมใส่แค่เสื้อยืดเรียบๆ บวกกับใบหน้าที่สะอาดหล่อเหลา ยิ่งขับให้ทั้งตัวดูสดใสและมีชีวิตชีวา แววตาของหลิวโม่เยียนลุ่มหลงและร้อนแรง แต่บนใบหน้ากลับเรียบเฉยจนดูไม่ออกว่ารู้สึกอย่างไร3 ปีก่อนฉันเคยเจอคุณ ที่งานประมูล ฉันจำได้ว่าตอนนั้นพี่ชายของคุณฉูเยียนเป็นคนพาคุณไป ฉันประทับใจในตัวคุณมาก เธอจำได้ว่าตอนนั้นผมเดินตามหลังฉูเยียน ใบหน้าที่ยังอ่อนเยาว์นั้นดูสะอาดและหล่อเหลา ตอนที่เดินสวนกัน เธอยังได้กลิ่นน้ำนมอ่อน หาหะ หอมมากเหมือนกับตอนนี้ หลิวเมื่อเย็นหลับตาลงแล้วสูดหายใจเข้าลึกๆ ไม่มีใครรู้ ว่าความหลงไหลในกลิ่นน้ำนมของเธอ ถึงขั้นที่น่าตกตะลึงแล้ว คุณรู้จักพี่ใหญ่ของผมด้วยเหรอ ผมตกใจเล็กน้อย ขณะที่ดวงตาของผมกรอกไปมา ในหัวก็เกิดความคิดหนึ่งขึ้นมาทันที ถ้าพี่ใหญ่ของผมได้แต่งงานกับตระกูลหลิว เพื่อเสริมสร้างสถานะของตระกูลฉูในเมืองอวินเฉิง งั้นผมก็เป็นอิสระแล้วใช่ไหม เมื่อนึกถึงการแต่งงานคลุมถุงชน ผมก็ขายพี่ชายฉูเยียนของตัวเองสำเร็จ และคุณคิดว่าพี่ใหญ่ของผมเป็นยังไงบ้างครับ หลิวโม่เยียนเหลือบมองผม ในใจก็เดาความตั้งใจของผมออกทันที ยอดเยี่ยมมากและก็มีความสามารถมากด้วย ตาของผมเป็นประกายมีแวว ชูเยียนปีนี้อายุ 28 ฟังพ่อผมบอกว่าคุณหลิวปีนี้อายุ 23 มีความสามารถโดดเด่นมาก เหมาะที่จะมาเป็นสะใภ้ของตระกูลฉูที่สุด อีกอย่างผู้ชายอายุเยอะกว่าก็ไม่เป็นไรหรอก เขารู้จักเอาใจใส่คนพี่ชายของผมเก่งมากจริง หาหะ แถมเขายังนิสัยดีมากด้วย ไม่เคยโกรธคนรอบข้างเลย แล้วเขาก็รักนวลสงวนตัวอยู่มา20 กว่าปี ข้างกายไม่มีผู้หญิงเลยสักคน ความสามารถก็สูง บริษัทภายใต้การบริหารของเขาเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปแล้ว ราคาหุ้นขึ้นไปหลายเท่าตัว พอพูดถึงฉูเยียน ผมก็เหมือนมีเรื่องจะพูดไม่รู้จบ และชมไม่หยุดปาก กลัวว่าหลิวเม่าเยียนจะไม่ชอบเขา หลิวเม่าเยียนมองดวงตาที่เปล่งประกายของผม และริมฝีปากที่พูดไม่หยุดของผม อยากจะดึงผมเข้าไปกอดในอ้อมแขนเสียเดี๋ยวนี้ แล้วกัดแรงๆสักที แต่ในเมื่อมีโอกาสแบบนี้ เธอก็ควรจะใช้ให้เป็นประโยชน์ รอจนกว่าจะหลอกคนมาอยู่ในกำมือได้เมื่อไหร่ เธอจะคิดบัญชีทั้งเก่าและใหม่พร้อมกัน เคยได้ยินมาบ้าง ชูเยียนมีเสน่ห์แบบลูกผู้ชายมาก ผมยิ้มกริ่ม เรื่องนี้ต้องสำเร็จแน่ ก่อนจะลงจากรถ ฉันใช้ความคิดริเริ่มที่จะนำโทรศัพท์ออกไป เพิ่มช่องทางการติดต่อของหลิวเม่าเยียน ตอนนี้ในใจของผม หลิวเม่าเยียนก็คือพี่สะใภ้ในอนาคตของผมแล้ว ทั้งคำพูดและการกระทำก็สนิทสนมขึ้นมากโดยไม่รู้ตัว ได้ยินว่าอีก3 วันตระกูลหลิวจะจัดงานเลี้ยงการกุศล ถึงตอนนั้นพี่ใหญ่ของผมก็จะไปด้วย ต่อให้ไม่ไปก็ต้องลากเขาไปให้ได้ เขาต้องไปยินดีต้อนรับค่ะ หลิวเม่าเยียนยิ้มเล็กน้อยคุณก็มาได้นะ ไปแน่นอนครับผมตอบอย่างมั่นใจ ยังต้องเป็นพ่อสื่อให้ฉูเยียน พ่อสื่ออย่างผมจะขาดไปได้อย่างไร งั้นผมเรียกพี่ว่าพี่เยียนได้ไหมครับ เพื่อกระชับความสัมพันธ์กับหลิวเม่าเยียน ผมลองถามดูอย่างเชิง เรียกพี่สาวสิ หลิวเม่าเยียนยิ้มแล้วพูดว่าฉันชอบคำเรียกนี้ ต่อไปต้องเรียกทุกวันนะ ยิ่งเรียกเธอก็ยิ่งมีความสุข เมื่อมองดูรอยยิ้มบนใบหน้าของหลิวเม่าเยียน ในใจก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย พอลงจากรถผมก็มุดกลับเข้าไปในรถอีกครั้ง และพูดกับหลิวเม่าเยียนว่าพี่สาว พี่ยิ้มแล้วสวยมากครับ พูดจบผมก็รีบลงจากรถอีกครั้ง เดินไปทางที่เฉิงฟางอยู่ อารมณ์ที่ขุ่นมัวก็ดีขึ้นมาก เมื่อมองท่าทางที่กระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุขของผม รอยยิ้มที่มุมปากของหลิวเม่าเยียนก็ยิ่งกว้างขึ้น เจ้าตัวเล็ก มาดูกันสิว่าจะหนีจากฝ่ามือของพี่สาวคนนี้ไปได้ยังไง เรื่องวิดีโอเป็นแค่เรื่องหลอกลวง เมื่อผมพาคนบุกเข้าไปในคลับ ก็คว้าน้ำเหลวอย่างไม่ต้องสงสัย บัดซบโดนหลอกซะได้ จากนั้นก็มีเสียงแจ้งเตือนข้อความดังขึ้นในมือถือ คราวหน้ามาคนเดียวนะ หรือไม่ก็20 ล้าน วันเดียวขึ้นราคา10 ล้าน ตระกูลฉู่เป็นโรงกษาปหรือไง ผมมองไปที่คน2-3 คนที่อยู่ข้างหลัง ในใจก็รู้สึกหวาดหวั่นอย่างบอกไม่ถูก ผู้หญิงคนนั้นรู้ได้ยังไงว่าผมพาคนมาด้วย หรือว่าทุกการกระทำของผมอยู่ในสายตาของเธอ ผมเพิ่งกลับมาถึงประเทศ ยังไม่ได้ไปสร้างศัตรูกับใคร ตกลงว่าใครกันที่อยากจะเล่นงานผม เป็นอะไรไป เฉิงฟางหยิบมือถือผมไปดูแล้วอุทานให้ตายสิ กล้าเรียกค่าไถ่แพงขนาดนี้เลยเหรอ ในใจผมรู้สึกหงุดหงิด เลยคว้ามือถือกลับมา แล้วโบกมือให้คนสองสามคนที่อยู่ข้างๆลำบากพวกนายแล้ว พวกนายกลับไปก่อนเถอะ คนพวกนั้นเป็นลูกน้องมือดีของเฉิงฟาง หลายปีมานี้ผมอยู่ต่างประเทศตลอด พวกเขาจึงไม่คุ้นเคยกับผม พอเฉิงฟางเอ่ยปาก ลูกน้องมือดีเหล่านั้นถึงได้หันหลังกลับไป ถ้าให้ฉันพูดนะยอมจ่ายเงินตัดปัญหาไปดีกว่า20 ล้านนายก็มีเงินส่วนตัวอยู่ไม่ใช่เหรอ ผมกัดฟันพูดว่าต่อให้ต้องแจ้งตำรวจจนคนรู้กันทั่ว คุณชายอย่างฉันก็ไม่ยอมให้ผู้หญิงคนนั้นได้ใจหรอก เธอไม่ให้เงินก็แล้วไป ยังกล้ามาแบล็กเมย์ฉันอีก คุณชายอย่างฉันเคยต้องมาเจอเรื่องน่าสมเพชแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ถ้าฉันไม่ลากผู้หญิงคนนั้นออกมา ผมขอสาบานว่าจะไม่ขอเป็นคนอีกต่อไป พูดจบปุ๊บ ในมือถือก็มีข้อความใหม่ส่งเข้ามาแจ้งตำรวจสิ ฉันจะสำรองวิดีโอไว้ 1,000 ชุด ฉบับแรกจะส่งไปให้พ่อของนาย พรุ่งนี้ที่คลับชั้นบนสุดของปี้สุยซานจวง มาคนเดียว หรือไม่ก็30 ล้าน ผมตัวสั่น แทบจะโยนมือถือทิ้ง มองไปที่กล้องวงจรปิดในโถงทางเดิน ก็เข้าใจในทันที แล้วก็ชูนิ้วกลางให้กล้องวงจรปิด พูดทีละคำอย่างดุดันว่า คอยดูว่าคุณชายอย่างฉันจะจัดการแกยังไง ขณะเดียวกันที่ชั้นล่างในรถเบลลี่หลิวเม่าเยียน ผ่านคอมพิวเตอร์ตรงหน้า มองดูท่าทางกัดฟันกรอดของผม มุมปากก็ปรากฏรอยยิ้มเจ้าตัวเล็ก พี่สาวรอเธออยู่นะออกจากคลับมา ผมจึงปฏิเสธคำชวนไปดื่มเหล้ากับเฉิงฟางกำลังจะเรียกแท็กซี่กลับบ้าน ก็มีเสียงบีบแตรดังขึ้นจากที่ไม่ไกลนัก เมื่อเงยหน้ามองก็เห็นว่าเป็นรถเบลลี่ของหลิวเม่าเยียน ผมลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วเดินไปทางรถเบลลี่ อย่างไรก็ตามสิ่งเลวร้ายมาทีละคน แก้ได้ทีละเรื่องก็ยังดี ในเมื่อเรื่องนี้ผมจัดการไม่ได้ งั้นก็จัดการเรื่องแต่งงานคลุมถุงชนให้เรียบร้อยก่อน ทำไมทำหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะ เกิดอะไรขึ้น พอขึ้นรถหลิวเมื่อเย็นก็ยื่นนมมาให้ขวดหนึ่ง ผมไม่ได้คิดอะไรมาก เปิดฝาแล้วดื่มไปอึกใหญ่ ไม่ได้ระวังตัวเลยสักนิด พี่สะใภ้ในอนาคตของผมไม่มีทางทำร้ายผมแน่ในใจผมว้าวุ่น ว่าแต่คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับ ทำงานอยู่แถวนี้น่ะ กลัวว่าคุณจะกลับบ้านไม่สะดวก พอทำงานเสร็จก็เลยแวะมา ยังไงซะก็ชนรถของคุณไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรฉันก็ปล่อยปละละเลยไม่ได้ หลิวเม่าเยียนปิดโน้ตบุ๊ก หันมามองผมกลุ้มใจเรื่องอะไร ถ้าพี่ชายคุณแก้ไม่ได้ฉันช่วยแก้ให้ได้นะ คำพูดนี้ทำให้ผมยิ่งมั่นใจในความคิดของตัวเอง ผู้หญิงคนนี้กับพี่ชายของผมช่างเป็นคู่ที่สวรรค์สร้าง เป็นคู่กัน ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันสวรรค์คงไม่ยอมแน่ ไม่มีอะไรครับผมจัดการเองได้ ผมมองออกไปนอกหน้าต่าง ในใจก็รู้สึกซาบซึ้งกับพี่สะใภ้ในอนาคตคนนี้อย่างบอกไม่ถูก ใครกันที่บอกว่าคุณหนูตระกูลหลิวเย็นชาไร้หัวใจและไม่ธรรมดา เธอช่างมีน้ำใจและเป็นกันเองขนาดนี้ พ่อของผมต้องดูคนผิดไปแน่ หาหะ เงียบไปสักพัก หลิวเม่าเยียนก็พูดขึ้นมาว่าดึกแล้ว ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย ไปด้วยกันไหม กินข้าวเสร็จแล้วฉันจะไปส่งคุณกลับ ผมคิดจะปฏิเสธ ทันใดนั้นก็เกิดความคิดดีๆขึ้นมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมโทรหาพี่ใหญ่ก่อน ดูว่าเขาเสร็จงานหรือยัง เขาเป็นหนุ่มโสดเจ้าเสน่ห์และร่ำรวย เกิดมาเพื่อจ่ายเงินโดยแท้ วันนี้เราไปรีดไถเขาหนึ่งมื้อกัน หลิวเม่าเยียนขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ขัดจังหวะการกระทำของผม ผมยังไม่คุ้นเคยกับเขาเท่าไหร่ เธอจะตีหญ้าให้งูตื่นจนทำให้ผมตกใจไม่ได้ อีกอย่างด้วยบารมีของตระกูลฉู่ เธอก็ไม่กล้าทำอะไรโจ่งแจ้งนัก อย่างเช่นการลักพาตัว แม้ว่าเธออยากจะมัดผมกลับไปโดยตรงมากก็ตาม แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา ตอนที่รับโทรศัพท์ ชูเยียนกำลังประชุมวิดีโอคอลอยู่ในห้องทำงาน ล่าสุด บริษัทกำลังดำเนินโครงการที่สำคัญมาก เมื่อเห็นว่าเป็นสายจากผม ชูเยียนก็ยกมือขึ้นเพื่อหยุดการประชุม พี่ พี่เสร็จงานหรือยัง ผมจะเลี้ยงข้าวนะ ชูเยียนยิ้ม ในแววตาไม่มีความเข้มงวดของคนที่มีอำนาจเลย กลับมาตั้ง2 วันแล้ว เพิ่งจะนึกถึงพี่ชายคนนี้เหรอ2 วันนี้ผมยุ่งนิดหน่อย นอกจากเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวพวกนั้นแล้วนายจะไปยุ่งอะไรได้ ผมขมวดคิ้ว อย่ามาดูถูกเพื่อนผมนะ โอเคโอเค ชูเยียนยกมือนวดขมับ เพื่อคลายความเหนื่อยล้า เงินค่าขนมไม่พออีกแล้วเหรอ เดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวนี้เลย รอพี่เคลียร์โปรเจกต์ในมือเสร็จก่อนแล้วจะกลับบ้าน2 วันนี้อย่ามากวนพี่ล่ะ ผมกำลังจะอ้าปากพูดอะไรบางอย่าง ในโทรศัพท์ก็มีเสียงสัญญาณสายไม่ว่างดังขึ้นตูดๆตามมาด้วยเสียงแจ้งเตือนข้อความ เป็นซองแดงโอนเงิน พร้อมกับข้อความแนบมาด้วย100,000แลกกับความสงบสุข2 วันของฉัน ผมเบ้ปาก รับซองแดงโดยไม่ลังเล หนุ่มโสดเจ้าเสน่ห์ เงินที่ให้มาไม่เอาก็โง่แล้ว ระหว่างที่คุยโทรศัพท์ รถเบลลี่ก็จอดอยู่หน้าร้านอาหารตะวันตก ที่ดูมีรสนิยมแห่งหนึ่งแล้ว พี่ชายนายจะมาไหม หลิวโม่เยียนถามทั้งที่รู้อยู่แล้ว เขายังยุ่งอยู่ครับ ผมรู้สึกเสียดายเล็กน้อย โอกาสดีๆที่จะได้ทำความรู้จักกันก็พลาดไปแบบนี้ แต่ไม่เป็นไร ในอนาคตยังมีโอกาส ถ้าผมจับคู่ให้คู่นี้สำเร็จ ในอนาคตผมไม่เพียงแต่จะไม่โดนพ่อบังคับให้แต่งงานคลุมถุงชน แต่ยังจะได้รับความรักสองเท่าจากทั้งพี่ชายและพี่สะใภ้แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วขึ้นไปกันเถอะ เมื่อได้ยินดังนั้นผมก็มองออกไปนอกหน้าต่างรถ รู้สึกเหมือนกำลังขี่หลังเสือลงก็ไม่ได้ไปต่อก็ลำบาก จริงๆแล้วผมไม่อยากมา ฉู่เยียนไม่มา ผมมากินข้าวกับพี่สะใภ้ในอนาคต รู้สึกแปลกๆอยู่เสมอ แต่มาถึงหน้าประตูแล้ว ถ้าผมปฏิเสธอีกก็คงจะเสียมารยาทจริงๆ บรรยากาศในร้านอาหารดีมาก เงียบสงบและมีรสนิยม ไม่ไกลกันนั้นยังมีนักไวโอลิน บทเพลงที่บรรเลงก็เข้ากับบรรยากาศมาก ไม่ว่าจะมองยังไงก็เหมือนเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับการพลอดรัก แต่ในใจผมก็บริสุทธิ์ แน่นอนว่า ไม่ได้มีความคิดไม่ดีกับพี่สะใภ้ในอนาคตหรอก ฉันชอบกินสเต็ก ก็เลยเลือกร้านนี้ ไม่ว่าอะไรใช่ไหม ไม่ว่าครับผมส่ายหน้า ระหว่างที่หลิวโม่เยียนคุยกับพนักงานเสิร์ฟ ผมแอบถ่ายรูปด้านข้างของหลิวโม่เยียน ต้องยอมรับว่าคนสวยก็คือคนสวย สวย360องศาไม่มีมุมอับจริง หาหะ ขนตายาวงอน สันจมูกโด่ง มุมปากที่ยกขึ้นเล็กน้อย มุมข้างนี้สุดยอดไปเลย ผมเลื่อนหน้าจอมือถือ อยากจะส่งรูปให้ฉูเยียน ทันใดนั้นก็นึกถึงเรื่องที่เขาไม่ให้รบกวนขึ้นมา ก็เลยเก็บรูปภาพกลับมาอย่างอายๆดื่มไวน์ไหม หลิวโม่เยียนมองผมอย่างมีความหมาย ฉันมีไวน์แดงเก็บไว้ที่นี่2 ขวด บรรยากาศดีๆแบบนี้เหมาะกับการดื่มเพื่อเพิ่มอรรถรส เมื่อนึกถึงวันแรกที่กลับประเทศ ก็เพราะดื่มเหล้าจนเกิดเรื่อง ไม่ใช่แค่โดนหลอกแต่ยังโดนแบล็กเมย์อีก ผมปฏิเสธทันที ไม่ดื่มครับเดี๋ยวต้องกลับบ้าน ถ้าพ่อได้กลิ่นเหล้าจากตัวผม ก็จะดุผมอีกเมื่อได้ยินดังนั้น หลิวโม่เยียนก็หัวเราะออกมาทันที ก่อนหน้านี้เธอแค่รู้สึกว่าผมหล่อสะอาด เหมือนกระดาษขาว ไม่นึกเลยว่า ผมคนนี้ก็น่าสนใจจริง หาหะ ในอนาคตคุณอยากทำอะไรก็ทำได้เลย ถ้าครอบครัวไม่เข้าใจคุณ ฉันสนับสนุนคุณประโยคนี้หลิวโม่เยียนพูดอย่างจริงใจ บางทีเมื่อ3 ปีก่อนเธออาจทำไม่ได้ แต่เธอในอีก3 ปีต่อมา สามารถสนับสนุนทุกการตัดสินใจของผมได้ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ตอนแรกเธอชอบผม แต่ก็ไม่ได้มารบกวนผมเลย และเธอก็เพิ่งจะเริ่ม ติดตามความเคลื่อนไหวของผมในช่วงนี้เอง เพราะโอกาสสุกงอมแล้วผมรู้สึกตกตะลึงเล็กน้อย ไม่นึกเลยว่าพี่สะใภ้ในอนาคตคนนี้จะอบอุ่นขนาดนี้ แถมยังมีน้ำใจอีกด้วย ถ้าฉูเยียนไม่แต่งงานกับเธอ สวรรค์คงไม่ยอมแน่ มื้อนี้เป็นไปอย่างสบายๆผมเป็นคนพูดจาตลกขบขัน นิสัยตรงไปตรงมา หลิวโม่เยียนก็ยอมรับ ในคุณค่าและมุมมองชีวิตของผม ไม่รู้ตัวเลยว่า ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนดูเหมือนจะใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่ในตอนนั้นเอง แต่จู่ๆหลิวโม่เยียนก็เดินมาตรงหน้าผม มุมปากเผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ผมตะลึงไปชั่วครู่แล้วก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติให้ตายสิไม่ดีแล้ว